กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางผู้จัดการของทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ถึงแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันไว้แบบนี้เนาะพี่น้อง ทำเอาทาง FC เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเนาะพี่น้อง หลายเพจข่าวแล้วก็หลายชาวเน็ตหลายคนหลายท่านที่ได้เว้าถึงเรื่องดังกล่าว แล้วก็ยังเป็นห่วงในส่วนของอนาคตของทั้งคู่กะมีหลายคือกันพี่น้อง ในส่วนของที่ทางคุณผู้จัดการนิลุยได้โพสต์ถึงทางแพรวพราวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่า น้ำตาจะไหล ดีใจด้วยนะแก ว่าซั่นว่า อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง เราไม่รู้ ว่าซั่นว่า แต่ที่เรารู้คือวันนี้แกคงมีความสุขมากๆ ว่าซั่นว่า แล้วก็ยังฝากสิ่งนี้ถึงพระเอกซันอีกด้วยพี่น้อง บอกว่า ฝากดูแลเพื่อนเราด้วยนะซัน ว่าซั่นว่า แล้วเพิ่นกะแท็กข้อความดังกล่าว แล้วก็ภาพเนาะพี่น้องเนาะ ถึงทางคุณแพรวพราว แล้วก็ทางพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของทางชาวเน็ตเนาะ ทาง FC ของทางคู่จิ้นเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง กะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังมีในส่วนของ FC เนาะ บางคอมเมนต์เนาะ เพิ่นก็บอกว่า พลังบวก เอื้อยครับ เอื้อยครับ บ่แม่นเงินเอื้อย บ่จัดงานใหม่ ก็รักกันอย่างนี้แหละ ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ว่า เลือกผัวไม่เห็นแตกต่างกันตรงไหนเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วในส่วนของคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เว้าถึงว่า ตอนนี้ก็คือกะบ่ทันละกล้าดีใจนำแพรวพราวดอก ว่าซั่นว่า ต้องเบิ่งต่อไปว่าผู้ชายคนนี้จะมาไม้ไหน หรือจะเข้ามาดูแลแพรวพราวกับลูกๆ หรืออาจจะมาทำให้หนักใจขึ้นกว่าเดิมไหม ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถึงขนาดฝากพระเอกซันว่า ห้ามพระเอกซันนี่ปล่อยมือแพรวพราวเด็ดขาด ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าให้จับมือกันแน่นๆ ว่าซั่นว่า อยู่จนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะ หลายคนหลายท่านก็ยังเป็นห่วงสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าถ้าเลิกกันนี่ คนเขาสิรอสมน้ำหน้า เขาสิรอซ้ำเติมนี่อีกหลายเลยล่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าบ่ทันกล้าดีใจปานใด ว่าซั่นว่า เอาเป็นว่าให้โลกใบนี้ใจดีกับแพรวพราว ว่าซั่นว่า แล้วก็บอกว่าถึงจะรู้จักกันไม่นาน แต่ก็ขอให้เป็นคู่แท้ก็แล้วกัน ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเป็นห่วงในจุดตรงนี้อยู่พี่น้องว่า ถึงในส่วนของที่ทางพระเอกซันเข้ามานั้นเป็นเวลาไม่นานมาก แต่กะหวังว่า สิเป็นคู่แท้ของกันและกันว่าซั่นว่า บ่ได้เข้ามาหลอกกัน บ่ได้เข้ามาตั๋ว บ่ได้เข้ามาต้มกันว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า คือแบบว่าอยากให้แพรวพราวนี่มีความสุข แบบว่าจริงๆ สักทีว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ก็เป็นในส่วนของจากโพสต์ที่ทางผู้จัดการคุณแพรวพราว คุณนิลุยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ฝากฝังกับทางพระเอกซันว่าให้ดูแลหมู่เพิ่นนำประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็บอกว่าในส่วนของอนาคตสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้ แต่ว่าที่ฮู้ก็คือทางแพรวพราวนี่มีความสุขมากๆ แล้วว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ก็เป็นในส่วนของทางโพสต์จากทางผู้จัดการถึงเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากฝังถึงในส่วนของทางเพื่อนเขยด้วยพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง มีความคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า